วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับท่านผู้ชมนี่ก็ อยากจะพูดถึง การขยายพันธุ์ของบอนสีครับ บอนสีเนี่ยนะครับมันชื่อทางทางวิทยาศาสตร์ว่า Caladium bicolor bio ก็คือสอง color ก็มาจาก color ครับ มีสีตั้งแต่สองสีขึ้นไป บอนเนี่ยมันก็มีมาประเทศไทยเนี่ยนานแล้ว ทีนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการขยายพันธุ์ละครับวันนี้ผมจะมาขยายพันธุ์ บอนสีตัวนำเรียกว่าชายชลชายชลเนี่ยมันเป็นบอนสีที่แผลงมาจากบอนสี ดั้งเดิม อัปสรสวรรค์ครับอันนี้ก็คือต้นบอนสีอัปสรสวรรค์ จากอัปสรสวรรค์เมื่อมีการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวแบ่งหัวมันก็มันมันแผลงมาเป็นชายชลชายชลเนี่ยมันเป็นบอนป้ายครับท่านผู้ชม อ่าเป็นบอนป้ายก็คือมีสีแดงป้ายมีสีขาวมีสีเขียวเป็นบอนที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีสีสันสวยงามแล้วก็สามารถที่จะปลูกกลางแจ้งได้ครับ ทนแดดทนฝนทนลมล่ะครับนะไม่ต้องปลูกในโรงเรือนในโรงอบมันก็สามารถให้ความสวยงามได้ทีนี้การขยายพันธุ์ของบอนเนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีโดยธรรมชาติบอนบอนก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดล่ะครับ บอนมันจะมีดอกมีฝักนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดอกบอนบอนสีต้นนี้ไม่ใช่ชายชลครับอันนี้มันเป็นสีขาวมันเป็น กวนอิม หรือ สหัสเดชะ ปนกันอยู่เนี่ยนะครับเอาว่านี่มันเมื่อมันโตเต็มที่มันจะมีดอกครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ดอกบอนนะลักษณะเป็นอย่างนี้ครับนี่ดอก แล้วดอกเมื่อดอกบานอันนี้มันมีสองดอกครับดอกนี้มันบานแล้วมันบานแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม ดอกบอนเนี่ยเวลามันบานนะมันไม่ได้บานกลางวันนะครับมันบานกลางคืนมันช่วงหัวค่ำนะเพราะฉะนั้นการผสมพันธุ์บอนถ้าผสมโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องผสมตอนหัวค่ำแล้วข้อสำคัญเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เวลาดอกมันบานเนี่ยเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเนี่ยมันบานไม่พร้อมกันนะครับเพราะนั้นมันผสมกันเองเนี่ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเอ่อแล้วก็ต้องอาศัยผีเสื้อกลางคืนไปดอไปตอมอีกต้นหนึ่งมาเกาะอีกต้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ถึงจะได้บอนเพราะว่ามันมันผสมตัวเองไม่ได้ไง เพราะนั้นก็คือต้องใช้คนช่วยอันนี้ผมยังไม่ได้ผสมนะเนี่ยมันหาตัวผู้ไม่ได้หาตัวเมียไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่านี่ก็เป็นบอนแต่ว่าวันนี้ขยายพันธุ์ที่ง่ายที่สุดก็คือการที่แยกหน่อออกไปเนี่ยนะครับมันมีแตกแตกหน่อแต่ว่า ชายชลเนี่ยเราจะ ขยายพันธุ์มาด้วยการผ่าหัวครับอ่ะเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวผมจะไปเชิญหมอมาหมอบอน เอามาผ่าหัวนะมาผ่าหัวบอน นะครับอันนี้ก็คือเป็นต้นแม่นะครับที่เราจะเอ่อเอามาผ่าหัวตอนนี้มันมีหัวแล้วครับมันมองเห็นหัวเอ้าคุณหมอบอนครับทำเลยอ่ะเอามือนะเอาดินออกก่อนคว่ำกระถางเลยครับแล้วก็เอ่อเอา บอนมาล้างน้ำนะครับเอาเอาหลักออกก่อนครับ คว่ำกระถางเลยครับ ถ้าหัวทิ่มไปนะบอนคอหักนะคราวนี้เอ่อเอาน้ำล้างโคนเพื่อที่จะไม่ให้รากมันขาดนะครับเราจะต้องถนอมรากไว้เพราะเราจะผ่าหัวบอนแบบว่าไม่ให้ต้นแม่มันตายไงเราเอาต้นแม่ไปเนี่ยเอาไป ปลูกต่อครับท่าน นะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไม่ได้ทำร้ายต้นแม่ก็แต่ก็ทำร้ายนิดหน่อยนะเพราะว่าต้นแม่คงบาดเจ็บอ่ะ ต้องตัดหัวมันออกไปอ่ะหัวมันอยู่ใต้ดินครับจริงๆหัวมันเนี่ยมันก็คือลำต้นใต้ดินนั่นเองนะครับหลายคน ที่มันโผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ลำต้นนะครับมันคือก้านใบนะครับเนี่ยเนี่ยนี่โอ้โหหัวใหญ่เนาะนี่หัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมมีรากเยอะนี่แน่ อ่ะล้างหัวให้สะอาดครับ อ่ะหน้าที่หมอบอนนะล้างให้สะอาดครับเมื่อเอ่อล้างน้ำ บอนโคนบอนเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็จะเหลือแต่รากและนี่ก็คือส่วนที่เป็นเป็นลำต้นของบอนครับซึ่งเราก็จะเรียกเป็นภาษาบ้านๆว่าหัวบอนนี่แหละครับเขาเรียกว่าการผ่าหัวทีนี้มีดที่ต้องใช้การผ่าหัวนี่ครับก็ต้องเป็นมีดที่คมและสะอาดไม่ต้องสะอาดมากถึงขนาดว่าในโรงพยาบาลนั่นนะครับแต่ว่าให้มันสะอาดก็กันถ้าไม่สะอาดเนี่ยมันจะเป็นมันจะไม่ค่อยงอกครับมันจะติดราแล้วก็นี่อุปกรณ์ที่จะทำความสะอาดนี่ครับนี่ครับปูนแดงอ่าปูนแดงปูนกินกระหมากครับของคุณย่าคุณยายนะครับ หาหาซื้อตามร้านยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ทำน้ำปูนใสรอไว้ น้ำปูนใสนี่ต้องทำรอไว้เป็นคืนนะครับ
หัวบอนมียางที่เป็นพิษการเฉือนมือต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ มีดที่ใช้ต้องคมและสะอาด เฉือนหัวบอนให้ต่ำใต้รากลงมาให้ลำต้นติดรากไว้
ครับนี่ก็ได้ต้นบอนมาแล้วเนี่ยครับตรงนี้ต้องรีบเอาปูนทาเลยคุณหมอเอาปูนแดงป้ายนี่ ป้าย อ่ะป้ายไว้ครับปูนแดงอ่ะพึงพึงต้นบอนไว้แป๊บหนึ่งอ่ะต่อไปนี้เราก็มาทำกับหัวบอนแล้วล่ะครับ
เอาลำต้นที่เหลือทาด้วยปูนแดงกินกับหมากเพื่อรักษาต้นบอน เอาหัวบอนส่วนที่ตัดแบ่งมาผ่า
มาแล้วครับทีนี้พอได้หัวบอนมาแล้วเราก็ต้องสังเกตมาดูรอบๆนะครับล้างหัวบอนให้สะอาดแล้วว่ามันจะมีตุ่มตาหรือตุ่มเขี้ยวมันนะครับในรอบๆเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะ จับมุมที่มันไม่ไปโดนไปผ่ากลางเขี้ยวมันนะอ่ะอ่ะ เราไม่ต้องเราจะจะเอาประสิทธิภาพในการผ่าบอนนะครับให้มันจะงอกเยอะๆคือการงอกเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ผิวผิวหนังของบอนอ้าวได้มาแล้วครับได้สรุปเราได้มาสองชิ้นโอ้นี่บอนหัวแก่มากเลยครับท่าน อ่ะคุณคุณหมอพยายามที่จะ ผ่าเพื่อที่จะให้มันดูว่าเออเราจะได้ตามันตรงไหนอ่ะค่อยๆผ่าครับผ่ากลางอย่าให้โดนตามันนะหนึ่งอ่ะผ่า อ่านะครับ อ่า นี่หั่นเป็นเสี้ยวๆอย่างนี้ครับ ได้อีกนั่นได้อีกเท่าไหร่นะ
ชิ้นส่วนที่ตัดออกต้องติดผิวหนังแล้วก็มีเนื้อบอนติดไปด้วยถ้ามีเนื้อใหญ่จะงอกง่ายแล้วก็ต้นใหญ่นำชิ้นส่วนของบอนที่แยกเป็นชิ้นไปล้างน้ำสะอาดให้หมดเมือกแล้วเอานำไปแช่น้ำปูนใสเพื่อฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อรา
ในการทำเนี่ยต้องใส่ถุงมือนะครับต้องใส่ถุงมือไม่งั้นเนี่ยบอนมันจะคันมากเลยครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นมีน้ำสะอาด อ่านี่ครับ อ่าเอาน้ำสะอาดมา ล้างเลยนะคือมันจะมียางอะครับถ้ามียางเนี่ยมันจะทำให้การงอกมันช้าขึ้นยางมันคือเมือกเมือกนั่นแหละอ่ะมาล้างน้ำสะอาดก่อนก่อนที่จะแช่น้ำปูนใส คุณหมอไปหยิบไอ้ในในนู้นมาล้างน้ำด้วย นะครับ สรุปนี้เราได้กี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งสอง แปดชิ้นอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็คงได้อีกแปดนะครับอ่ะเลือกตาที่เหมาะๆนะครับ อ่า คือถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปงอกเป็นหน่อ แต่ถ้าเกิดเราผ่ามันเป็นการเร่งการขยายพันธุ์นะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยตรงนี้มันเป็นลำต้นมันก็จะที่มันเป็นตามันก็จะงอกไปเป็นหน่อใหม่ครับ อ่า อ้าว หมอพินิจพิเคราะห์ ดู
ก่อนจะผ่าให้เล็งมีดอย่าไปโดนตาที่จะงอกนะครับ
ถ้าเนื้อเนื้อบอนติดไปเยอะเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการงอก
เนื้อบอนติดเยอะ
นะครับ อ่า
ต้นที่งอกจะใหญ่และก็โตเร็ว
บางคนเขาก็แบบเอาจำนวนอะก็ผ่าชิ้นเล็กๆๆๆบางทีมันก็งอกไม่ทุกต้นไง อย่างเงี้ยผมเชื่อมั่นว่ามันน่าจะงอกหมดทุกทุกชิ้นแหละครับ
เพราะว่ามีอาหารให้หน่อใหม่เยอะไง
อ่ะพินิจพิเคราะห์ให้ดีแล้วก็ ลงมือมีดเลยลงมือมีดเลยเพื่อไม่ให้ไปโดนตามันที่กำลังเตรียมงอกอ่ะ นะ เพราะนั้นก็ไม่เอาความเร็วเอาความ พิถีพิถัน หมอได้ดูหรือยังว่ามันไปโดนตาบ้างไหมดูแล้วนะอ่าดูแล้วโอเคอ่ะล้างน้ำ ครับ
ล้างน้ำสะอาดล้างเมือกให้หมดครับ
อ่ะคราวนี้ก็ล้างน้ำเอามือล้างแต่ละชิ้นละชิ้นเลยครับให้มันเอามือถูๆที่เนื้อครับให้มันหมดเมือกเออครับเมื่อเมื่อเอ่อหมดเมือกแล้วก็ไปวางในน้ำปูนใสเลยไปแช่น้ำปูนใสสัก ห้านาทีนะครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อเพราะว่า การงอกเนี่ยถ้ามันสะอาดมันจะประสิทธิภาพในการงอกมันจะดีมากแต่ถ้ามันสกปรกเดี๋ยวมันจะเน่า ข้อสำคัญคือมันเน่าเนี่ยมันน่าเสียดาย ชายชนเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผมเห็นเขาขายกันอยู่ช่วงนี้แค่ชิ้นหนึ่งก็ แหมใกล้ๆพันนะบางที เอาเป็นว่าเราไม่ขายแล้วครับเราจะเราจะแพร่พันธุ์มันเองนี่ไงเราแพร่พันธุ์ไว้เต็มเลยนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยพวกพันธุ์พวกนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นจากการผ่าหัวผ่ามาจากไหนล่ะนี่ครับต้นแม่เนี่ยนะครับต้นแม่มันเนี่ยอันนี้คือต้นแม่มันเขาเรียกว่าผ่าหัวเสร็จแล้วก็เอาแม่ไปปลูกปลูกใหม่ก็เจริญเติบโตขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับต่อไปมันมีหัวใหม่อันนี้เขาเรียกว่าต้นจอมอ่าเป็นเจ้าจอมแล้วเป็นจอมไปแล้วนะครับคือโดนตัดหัวไปแล้วแล้วถามว่าโดนตัดหัวไปแล้วมันจะออกหัวใหม่ไหมเดี๋ยวมันเจริญเติบโตไปเรื่อยมันมีหัวใหม่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ อันนี้ก็คือลูกแหมลูกเต็มโต๊ะเลย นี่ลูกเต็มโต๊ะเลยท่าน ยังยังมีอีกหลายแม่นะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ชอบเป็นการส่วนตัวผมชอบชายชลเพราะสีสันมันสวยงามมาก อ่ะคุณหมอล้างนะครับค่อยๆล้างไปเนี่ยสีสันมันสวยงามคือมันมีทั้งเอ่อสีแดงแดงเข้มเลยนะครับคือถ้าเราถ้ามันโดนแดดพอสมควรเนี่ยสีมันจะเข้มแล้วก็มันมีสีขาวแล้วก็มีสีเขียวนะครับแต่ถ้ามันเป็นเอ่อไม่ยอมออกมาเป็นสีแดงเลยเนี่ยก็เรียกว่ามันชายชลมรกตซึ่งถามว่ามันมีสิทธิ์ไหมมันก็มีสิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูชายชลมรกตผู้ชมเนี่ยมันงอกออกมาแล้ว แต่ว่านี่ออกมา สามสี่ ใบแล้วครับยังไม่มีใบไหนป้ายแดงเลยอย่างนี้เป็นชายชลมรกต หมาชายชลมรกตราคาตกเลยครับ แต่มันก็มีความสวยงามของมันนะครับ
มันงอกออกมาแล้วมันติดแดงขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ย ป้ายแดงออกมาอย่างนี้เลยนี่ก็กลายเป็นมีราคาราคาดีนะครับแต่ถ้าเอ่อไม่ป้ายแดงเลยเนี่ยก็ราคาตกนะครับแต่ว่ามันก็มีความสวยงามนี่โตขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วล่ะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ไปเป็นแบบนี้ มันจะใหญ่แล้วก็สวยงามมากครับท่าน นี่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ โน่นแล้วก็ไปเป็นแบบโน้นเนี่ยมันมีแดง โอ้ ครับ อย่างนี้ก็เป็นหน่อเล็กที่งอกขึ้นมาใหม่จากจากชิ้นที่เราผ่าแล้วมันก็เริ่มมีป้ายแดงแล้วครับนี่เห็นไหมครับไอ้อย่างนี้ก็เริ่มมีราคาแล้วครับเนี่ยป้ายแดงนะใบนี้ก็แดงนิดนึง นะแต่การที่มีเขียวแล้วก็เยอะกว่าแดงเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือมันทำให้การเจริญเติบโตของชายชลเด็กเนี่ยนะครับ โตเร็วเพราะว่าสีเขียวมันมีหน้าที่ปรุงอาหารครับสีแดงมันปรุงอาหารไม่ได้ครับถ้ามันแดงทั้งต้นตายแน่ครับ
ต้น ต้นแม่ที่โดนตัดหัวออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาปลูกต่อครับเมื่อทาปูนทิ้งไว้สักพักพอปูนเริ่มแห้งนะครับก็การปลูกเนี่ยเอออย่าทำให้รากมันคดครับเออคุณหมอเออคุ้ยดินลงไปให้รากมันตรงๆนะครับแล้วก็เอาเอาหย่อนลงไปนะครับเมื่อหย่อนลงไปแล้วก็เอาดินโปะข้างบนดินที่ใช้เนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเป็นดินที่มีเขาเรียกอะไรนะใบก้ามปูหรือใบมะขามเก่าๆใบมะขามผุๆเนี่ยจะดีมากนะครับ นี่ปลูกขึ้นมาใหม่ดินไม่ต้องแน่นมากนะครับก็เพื่อให้การทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบนี้ แม่มันโดนตัดหัวไปแล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนเพลียแล้วครับเออมันอ่อนเพลียเราต้องทำไงเดี๋ยวต้องเออบำรุงมันหน่อยยืนก็โซซัสโซเซละอ่ะต้องปักหลักให้เขาหน่อยละครับไม่งั้นก็จะยืนเซ นะเดี๋ยวก็ล้มนะเดี๋ยวก็ใบก็จะเหี่ยวถ้าเราเอาต้นแม่มาปลูกแบบนี้ ใบมันจะเหี่ยวแล้วกว่ามันจะฟื้นตัวใหม่เนี่ยมันใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องอ่ะพยุงต้นกับ หลักไว้ครับท่านผู้ชม พยุงต้นไว้นะเพื่อให้มันคงสภาพยืนได้นะครับไม่ล้มไม่โซไม่เซนะครับในกระถางเดิมนั่นแหละครับแล้วก็เอาถุงพลาสติกนี่แหละครับถุงพลาสติกมานี่ เพื่อให้เขาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู คือถ้าเราไม่คือให้มันที่เรามาอบในถุงพลาสติกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อให้การ คายน้ำมันน้อยลงนะการคายน้ำมันน้อยลงอ่ะนี่ครับแล้วก็มัดถุงพลาสติกปากให้เป็นอย่างนี้อ่ะมีอุปกรณ์การมัดไหมครับแล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะครับก็ ทุกๆวันก็เอามาสังเกตดูว่ามันเหี่ยวหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ในสภาพอย่างนี้มันจะไม่เหี่ยวแต่ถ้าเราไปวางไว้สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยนะครับมันจะเหี่ยวแล้วใบมันจะเหี่ยวเฉาไปเลยแล้วโอ้โหเราเสียดายอะ เสียดายไอ้ใบสีแดงๆนี่แหละครับโอ้นี่แล้วถ้าเราอบไว้งี้มันจะคงสภาพเดิมแล้วมันจะเจริญเติบโตต่อนะครับกลายเป็นแม่ที่หัวขาดครับแม่หัวด้วนแต่ว่าสุดท้ายก็จะมีหัวออกมาใหม่
เรียบร้อย
ก็มาวางไว้ในที่ร่มๆนะครับอย่าให้โดนแดดนะครับก็ประมาณสักเจ็ดวันนะครับก็เปิดถุงนะครับมาคอยสังเกตด้วยนะครับว่ามันมีอาการเป็นไงมันเหี่ยวมันทรุดโทรมไหมอ่ะต้นแม่ก็จะถูกเข้าห้อง ไอ ซี ยู อยู่อย่างนี้นะครับ ครับเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะพวกพี่ๆเขา <laughs> นี่ต้นพี่ๆอยู่ข้างบน
หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะเมื่อแช่น้ำปูนใสไปแล้วประมาณสักห้านาทีครับท่านผู้ชมเราก็เอามาผึ่งอ่ะเอามาผึ่งครับคุณหมอเอามาผึ่ง เอามาผึ่งไว้ ก่อนที่ผึ่งไว้ให้พอหมาดๆนะครับไม่ใช่ผึ่งจนแห้งจนเหี่ยวล่ะนะผึ่งให้น้ำปูนใสมันหยดออกนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับ เหมือนเด็กแรกเกิดมันต้องอยู่ในห้องอะไรตู้อบเหรอเออเด็กแรกเกิดต้องอยู่ในตู้อบนะ ให้มันงอกใหม่ <laughs> ต้องมาอยู่ในตู้อบนี่ตู้อบเราก็ทำง่ายๆเนี่ยก็อับกับข้าวเนี่ยครับ นะอันไม่กี่บาทเองเดี๋ยวนี้ นะครับ ก็เป็นอันว่าจบแล้ว อ่ะผึ่งไว้ก่อน เราหั่นเป็นชิ้นๆล้างน้ำแช่น้ำปูนใสผึ่งหมาดแล้วก็นำมาเรียงในกระบะนั่นนะครับกระบะเนี่ยไอ้ส่วนที่จะทำให้ชื้นไอ้ไม่ต้องชื้นนะครับก็คือขุยมะพร้าวครับท่านผู้ชมอันนี้คือขุยมะพร้าวแล้วก็ไปแช่น้ำก่อนหนึ่งคืนแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด สามสี่ รอบเพื่อเอาสารที่มันเรียกว่าสารแทนนินเนี่ยออกไปนะครับก็จริงๆก็บางคนก็ใช้ทรายสะอาดทรายก่อสร้างเนี่ยนะครับล้างน้ำหรือบางท่านก็ใช้ดินญี่ปุ่นนะครับที่ปลูกแคคตัสเนี่ยก็จะโอเคแต่ว่าผมเลือกที่จะใช้
ขุยมะพร้าวล้างน้ำแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดนะครับอ่าแล้วก็วางเรียงลงไปนะครับเวลาวางเรียงในข้อสำคัญก็คือต้องเอาหนังมันนะครับเอาผิวหนังมันลงเอาเนื้อมันขึ้นข้างบนนะครับเพราะว่ามันจะงอกจากผิวหนังมันก็จะลงไปนะครับเอาเราเรียงเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครับการแล้วก็ไปวางไว้ในห้องที่ไม่ต้องการแสงเพราะการงอกของหัวบอนเนี่ยนะครับการงอกของพืชเนี่ยนะครับมันต้องการแค่น้ำ อากาศออกซิเจนเท่านั้นส่วนแสงไม่ต้องการครับเพราะนั้นไม่ต้องไปวางตากแดดไม่ต้องไปวางห้องโล่งวางในห้องอุณหภูมิปกติแต่ว่าวางไว้ในที่ มืดมืด ล่มๆ ท่านผู้ชม สามอาทิตย์มันจะงอกครับท่านแล้วเดี๋ยวสามอาทิตย์เรามาดูกันเมื่อมันงอกแล้วเราก็จะทำยังไงต่อนะครับสามอาทิตย์เรามาดูกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไปหาที่มืดๆวางแล้วก็ต้องเขียนวันที่ที่เราทำแล้วก็ชื่อพันบอนด้วยนะครับเพราะเกิดว่าถ้าทำหลายๆอันเราจะจำไม่ได้แต่ว่าอันนี้ผมทำอันเดียวทำวันที่
ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็ชุบน้ำยาเร่งรากลงไปด้วยนะครับจะทำให้การงอกเนี่ยเร็วขึ้น
ก็ เเอาไปวางไว้ในห้องมืดๆนะครับไม่ต้องการแสงแล้วก็เขียนที่กล่องไว้นะครับว่าชายชลวันที่สามสิบตุลาคมครับถ้าเราทำหลายๆกล่องหลายๆพันเนี่ยเราจะจำไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็อันนี้ผมทำกล่องเดียวก็คือชายชลนะครับวันที่สามสิบตุลาประมาณสามอาทิตย์มันจะงอกอันนี้ผมไปเอ่อผมถ่ายจากไอ้พันธุ์อื่นนะครับที่งอกแล้วเมื่อมันงอกแล้วนะครับมันจะเนี่ยมันลักษณะเป็นอย่างนี้ท่านเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันงอกอย่างนี้นะครับเนี่ยเอ่อนี่ครับเนี่ย เนี่ยงอกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยเมื่องอกมาอย่างนี้แล้วเราเราก็เอามาลงดินนะครับมาลงดินคราวนี้ต้องการแสงนะครับตอนนี้มันจะต้องการเจริญเติบโตแล้วมันก็ต้องการแสงเอามาลงดินนะครับดินเนี่ยครับอันนี้มันเป็น บ่อเงิน นะก็ งอกอยู่สามต้นนะครับนี่บ่อเงิน ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือวิธีการขยายพันธุ์บอนสีชายชลด้วยการผ่าหัวครับท่าน มารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร มันก็จะงอกเมื่องอกแล้วก็จะพัฒนาการเจริญเติบโตมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เป็นบอนที่สวยงามครับท่าน ถ้าท่านสนใจบอนชายชลก็ไปรอติดตามนะครับผมอาจจะมีจำหน่ายถ้ามันมีปริมาณที่มากพอนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดต่อกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ถ้าเอ่อเราทำชายชลได้งอกดีนะครับวันหลังวันหน้าเนี่ยผมอาจจะนี่นะครับ หนุมานอมพลับพลาครับตอนนี้ก็มีหัวนะครับอันนี้มัคควานรังสรรค์อันนี้ก็มีหัวครับท่านอันนี้นะครับ ปีกกินรีอันนี้ก็มีหัวครับท่าน อันนี้ก็ ฮองเฮา หรือสหัสเดชะเดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดอีกทีมันน่าจะปนกันอยู่เนี่ยอันนี้อันนี้แยกหน่อได้แต่ผมไม่แยกครับนี่สหัสเดชะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮองเฮาแล้วก็อันนี้ครับ จะรอแยกหัวเหมือนกันก็คือ
บอนโบราณสีสันสวยงามนี่ชื่อว่าขุนศรีคชคงครับท่านขุนศรีคชคง ชื่อบอนสีมากมายเป็นพันชื่อเลยครับฝึกสมองหัดจำ
ขุนราช ขุนอะไรเนี่ย ส่วนอันนี้นะครับเรืองราหูนะครับอันนี้ก็มีหัวเหมือนกันทั้งหมดก็เดี๋ยวก็จะรอ ผ่าหัวนะครับ
ก่อนจบก็มีเพลงมาฝากนะครับสุขคงมีรักคงมาเคียงคู่กันครับ
คืนวัน ผัน เวียนเฝ้าเปลี่ยนหมุนไปแต่ความหวังไม่หมุนมา คอยจน เศร้ารา ไม่เวทนาบ้างหรือไรปล่อยให้ตรม ใจ เรา ยังคง จอจิตซื่อตรงเฝ้า พะวงหวังชื่นชม ร้างไกลดังสายลม เศร้า ระทมเพราะว่าเธอบิดแช่เชือน บุญเราไม่มีพอเฝ้าคอยรอเหมือนรอเดือนใช่คืนแรมชะไหนไม่เยือนร้างราเลือนให้เศร้าทวี คืนวัน ผัน เวียนเฝ้าเปลี่ยนหมุนไปแต่ความหวังไม่เห็นมี รอ คอยพรุ่งนี้สุขคงมีรักคงมาเคียงคู่กัน
ฉันจะไม่หวังจะรักเธอเหมือนเขาคนแรก และไม่ยืนยัน จะรักกันจนโลกแหลกลงไป ได้แต่สัญญาให้วันเวลาช่วยฉันตัดสินใจ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ไหม ฉันจะรักเธอรักไปจนตาย สุขคงมีรักคงมาเคียงคู่กัน